พูดถึงเรื่องการภาวนา ถ้าเราไม่นำเรื่องนี้ออกมานี่ ศาสนากึ่งพุทธกาลจะจมนะลูกแต่การภาวนานั้นจะต้องยกที่ธรรมที่วินัยออกมาทั้งหมด ต้องอาศัยนี่ตำราตัวนี้ออกมาทั้งหมด ต้องปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศาสนาจึงจะดำรงอยู่ได้นะลูก ถ้าออกมาแล้วมาประกาศจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยก็แสดงว่าพวกนั้นออกมาทำลายศาสนากึ่งพุทธกาล โอจิตะลูกจะถอยหรือลูก พ่อเรานะลูกศาสดาเรานะแม่เรานะบิดาเรามารดาเรานะลูกคือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว เราจะปล่อยให้พวกเปรตพวกผีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยฆ่าพ่อเราหรือลูก ถ้าปล่อยให้เขาฆ่าพ่อเรานี่ หลวงปู่ก็จะถามลูกโอจิตะว่าลูกเป็นคนดีหรือว่าลูกเป็นคนเลว นี่นะกึ่งพุทธกาลมีแต่ลูกยอดอกตัญญูมาก ลูกยอดกตัญญูแทบไม่มีนะลูก พวกเราจะไม่รวมตัวกันเป็นลูกยอดกตัญญูเดี๋ยวลูก จะปล่อยให้พวกลูกยอดอกตัญญูฆ่าพ่อเราเดี๋ยวลูก ที่เขามีลาภสักการะมาก นั่นมีคนเขาไปกราบไปไหว้มาก มีสิ่งของที่อำนวยความสะดวกหรูหราฟู่ฟ้า มียศถาบรรดาศักดิ์ จะปล่อยให้พวกนี้ทำลายศาสนาลูก ลูกพี่นาเอานะ หลวงปู่ว่าถ้ามันแลกกันได้ชีวิตหลวงปู่แลกซะลูกกึ่งพุทธกาล หลวงปู่ต้องการอย่างนั้น ถ้าแลกได้ชีวิตหนึ่ง เพื่อศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงเพื่อประเทศชาติเพื่อสถาบันมั่นคงหลวงปู่เอาเลยลูก เดี๋ยวนี้ขณะนี้ไม่ต้องไปคิดห่วงหน้าพะวงหลังเพราะหลวงปู่ไม่มีอะไรที่จะห่วง หลวงปู่สอนแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาอยากจะปฏิบัติตามก็ปฏิบัติไม่อยากปฏิบัติก็ไม่ว่า หลวงปู่ให้แต่เพียงคำสอน พ่อพากระทำมาบิดาพากระทำมานะลูก เราตถาคตให้ได้แต่เพียงคำสอนเป็นผู้ที่ชี้ทางบอกทางเท่านั้นเธอจะกระทำหรือไม่กระทำสิทธิเสรีภาพของเธอเอง เราจะเป็นผู้พิเศษวิโสเลยลูก พ่อก็จะถามโอชิตะ เลยพวกที่ทำเครื่องรางของขลังขายเป็นผู้พิเศษเลยลูกเลิศกว่าพุทธเจ้าเลยลูก ฮะหลวงปู่จะถามลูกในโอชิตะนี่ ไอ้พวกที่ทำเครื่องรางของขลังขังขายว่าเป็นรุ่นเหนือกรรมบ้างรุ่นรวยไม่เลิกบ้างรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นไม่ตายโหงตายหาบ้าง หลวงปู่ก็จะถามโอชิตะนี่ ก็แสดงว่าเห็นพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือน สิ่งของที่ไร้ค่า ดูเข้าใจไหมไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลย สมควรที่จะพิจารณาตัวเองได้แล้ว ไม่งั้นจบเนี่ยศาสนาเรา ชักจูง คนที่เป็นชาวพุทธให้ไปยึดไปถือสิ่งที่ไม่ใช่หลักคำสอน พระพุทธเจ้าจะยอมเหรอลูก เพราะเราไม่ได้สอนแบบนี้ เพราะเรายิ่งมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพคณะสงฆ์ยิ่งมีเดชมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ทำไมจึงไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังไว้ล่ะ ก็ดูที่วิธีการเศรษฐีตกทุกข์ยากตกกรรมลำบากทำไมพระเจ้าจึงไม่ทำเครื่องรางของขลังรุ่งเหนือกรรมให้ล่ะรุ่นรวยไม่เลิกให้ล่ะ นั่นเรื่องของเรื่อง พิจารณาเอานะลูกนะหลวงพ่อพูดนี่ด้วยเหตุด้วยผลทางนั้น ในสมัยที่พระ หลายร้อยรูปที่ เชือดคอตัวเองตายก็มีจ้างเขนจ้างอะไรฆ่าตัวเองตายก็มี ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้า เข้าไปโปรดแล้วเอาเครื่องรางของขลังให้ ผลสุดท้ายพระก็ต้องตาย แต่ทุกวันนี้นะลูก แล้วเป็นยังไงล่ะลูกเนี่ยเออถ้าเครื่องรางของขลังมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพจริง ทำรุ่นนี้ขึ้นมาดีไหมครูบาอาจารย์ นะทำรุ่นสามัคคีทั่วสามแดนโลกธาตุขึ้นมาเลย ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแวงกัน ถ้าคิดว่าเครื่องรางของขลังนี่ดีเลิศประเสริฐฟ้า สามารถที่จะเหนือกรรมได้สร้างขึ้นมาเลยรุ่นสามัคคีทั่วโลก เอาแค่นี้ก่อนในโลกนี้นี่สามัคคีกัน เนี่ย ศาสนาไหนก็ตามเนี่ย ประเทศใดก็ตามเนี่ย สร้างขึ้นมาที่ลูก แน่ไหมล่ะท่านจอมขมังเวททั้งหลาย เดรัจฉานวิชาทั้งหลายท่านแน่ไหมล่ะ ฮะฤาษีผู้มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลายเหนือกรรมได้ไหมล่ะสร้างมาที่เครื่องรางของขลังนั่นน่ะรุ่นสามัคคีหลวงปู่อยากเห็น ถ้าคนในประเทศชาติเอาเพียงประเทศชาติไทยสามัคคีกันได้เพราะเครื่องรางของขลังพวกท่านทั้งหลายหลวงปู่จะขอสละชีวิตเดี๋ยวนี้ หลวงปู่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หนูต้องเข้าใจด้วย โอชิตา หลวงปู่นี้สมเหตุสมผลที่พูดให้ลูกฟัง ใครทำลายศาสนาก็รู้นี่ นั่นใครปกป้องศาสนาก็รู้นี่ลูก หลวงปู่หวังมากหวังผลหวังบุตรหวังผลหวังต้องการเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้หวังว่าบวชมาเล่นเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดินจอสร้างวัดวาอารามเปรียบเสมือนบ้านที่อยู่ที่อาศัย โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว หลวงปู่ไม่มี หลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น พระอรหันต์ต้องละทั้งหมดไม่มี ของพวกนี้เข้ามายุ่ง เป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่สร้างไว้เพื่อเป็นถาวรวัตถุ เหมือนพระเจ้าอโศกมหามหาราชเห็นไหมล่ะพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างวัดแปดหมื่นแปดหมื่นวัดแปดหมื่นเจดีย์ เฉลิมฉลองเป็นการใหญ่ จนพญามาร ที่เคยจัดการเอ้ยต่อกรกับพระพุทธเจ้าหาเรื่องพระพุทธเจ้าเข้ามาขวาง โมคคัลลีบุตรก็ไม่มีฤทธิ์ พระสงฆ์สาวกก็ไม่มีฤทธิ์เดือดร้อนไปถึงพระอุปคุตที่ ก็มาจัดการ เจ้าพญามารนี้เห็นไหมล่ะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่จัดการ ทำไมโมคคัลลาจึงไม่จัดการนี่สิทธิ์ใครสิทธิ์มันนะ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงโปรดมหาบพิตรท้าวสักกะได้เป็นเพียงบรรลุธรรมเพียงพระโสดาบัน ทำไมพระเจ้าจึงไม่สามารถโปรดจอมอสูรได้ นะเห็นไหมล่ะ เรายกพระสูตรนั้น โอชิตะ พระห้าร้อยรูปหนีตามพระเทวทัต นั้นไม่ใช่สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าตรัสแก่สารีบุตรและโมคคัลลา ให้ไปโปรดพระห้าร้อยรูปที่หนีตามพระเทวทัต เราตถาคตโปรดไม่ได้เพราะไม่ใช่สิทธิ์เราตถาคตเป็นสิทธิ์ของพวกเธอทั้งสองนะ โอชิตาพิจารณาเอานะลูกนะ ธรรมวินัยมีอยู่นะลูกเราต้องเคารพพุทธเจ้าสิลูก ถ้าไม่เคารพพุทธเจ้าอย่าบวชมาดีกว่าลูกอย่ามาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาดีกว่าลูกศาสนาอื่นเยอะอยู่ลูกไปเลย หลวงปู่พูดนี่หลวงปู่พูดเพื่อ ความสามัคคีนะโอชิตา อยากเห็นพระแท้อุบาสิกาแท้เกิดขึ้นในกิ่งพุทธกาลเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยให้สว่างสวัยสว่างสวัยเพื่อลูกเพื่อหลานสืบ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 ไป โอชิตะผมเข้าใจลูกนะขอโมทนาด้วยสาธุ